ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Chernobyl Diaries เปิดเรื่องมาด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่ประกอบไปด้วย พอล คริส อแมนดา และก็นาตาลี ได้ออกเดินทางไปเที่ยวยุโรปในแต่ละประเทศ ผ่านอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน จนพวกเขาเนี่ยมาเที่ยวที่มอสโก และวางแผนจะไปเที่ยวที่เชอร์โนบิล ซึ่งมันเป็นเขตห่วงห้ามโดยไปกับไกด์ทัวร์ท่องเที่ยวเสี่ยงภัยอย่างยูริ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอีกสองคน อย่างไมเคิลกับโซอี้ร่วมทางไปด้วย พวกเขาเนี่ยเดินทางไปโดยการขับรถจนไปถึงด่านตรวจที่เชอร์โนบิล ยูริได้ลงไปพูดคุยกับทหารเพื่อจะขออนุญาตเข้าไปนำเที่ยวข้างใน แต่พวกทหารเนี่ยก็ไม่ให้เข้าไป เพราะว่ามีการซ่อมบำรุงอยู่ ยูริก็เลยพาขับรถไปทางลับที่ไม่มีด่านตรวจ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปสำรวจด้านใน ต่อมายูริเนี่ยก็จอดรถ แล้วก็บอกให้ทุกคนดูอะไรดีๆในน้ำ ก่อนที่เขาจะแกล้งเหมือนกับโดนตัวอะไรไม่รู้ดึงลงแม่น้ำ เพื่อจะให้ลูกค้านักท่องเที่ยวเนี่ยตกใจกลัวเล่น พอรู้ว่าโดนแกล้ง พวกเขาก็เลยขึ้นรถไป แต่ว่ายูริก็เห็นศพปลาหน้าตาประหลาดตัวหนึ่ง ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยมาดู แต่ปลาตัวนั้นเนี่ยก็ยังไม่ตาย ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตกใจอย่างมาก หลังดูเสร็จ พวกเขาเนี่ยก็เดินทางนั่งรถไปต่อ เพื่อจะไปข้างในตึกที่มีที่พักอาศัยของคนงานเชอร์โนบิลอยู่ เหล่านักท่องเที่ยวก็ได้เข้ามาข้างใน และก็เดินสำรวจถ่ายรูปเล่นตามจุดต่างๆ พวกเขาได้ไปสำรวจตึกหอพักแห่งหนึ่ง และก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ซึ่งเป็นที่สุดท้ายของการท่องเที่ยว และต่อมายูริก็สังเกตเห็นรอยอะไรบางอย่างที่มันยังใหม่อยู่ เขาก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยกลับขึ้นรถ แต่ก็มีเสียงดังเกิดขึ้น ยูริเดินไปสำรวจ ทันใดนั้นก็เจอกับหมีป่าอยู่ตัวหนึ่งในตึกที่มันวิ่งออกมาตอนกลางวัน ซึ่งมันแปลกมาก เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ทั้งๆที่ทำงานนี่มาห้าปีแล้ว ถ้าหมากับหมาป่าเนี่ยก็ยังพอว่า แต่นี่มันหมี ซึ่งพวกสัตว์เนี่ยควรจะอยู่ในป่าไม่ใช่อยู่ในตึก แต่ยูริเนี่ยก็ไม่สนใจ แล้วก็ไม่คิดมาก คิดซะว่าเป็นแค่ความตื่นเต้นของการท่องเที่ยว พอดูทุกอย่างครบหมดแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ขึ้นรถจะกลับบ้าน และยูริก็สตาร์ทรถ แต่รถมันก็สตาร์ทไม่ติด พอเช็คร่องรอยดูแล้วก็พบว่าโดนตัวอะไรไม่รู้เนี่ยกัด ถ้าหากว่าสตาร์ทรถไม่ได้ พวกเขาก็ต้องติดแงกอยู่ที่นี่ ยูริก็เลยพยายามจะวิทยุส่งข้อความขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยตอบกลับมาเลย จนพระอาทิตย์เนี่ยตกดิน คืนนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ติดต่อวิทยุขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ ตัวเลือกสุดท้ายก็คือ คืนนี้จะต้องนอนค้างคืนอยู่ในรถจนกว่าจะรุ่งสาง และพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยอันตรายเกินไปที่จะเดินไปด่านตรวจเพื่อจะขอความช่วยเหลือแม้ผู้ชายส่วนใหญ่ในรถเนี่ยจะเสนอให้เดินไปด่านตรวจแต่ยูริเนี่ยก็ห้ามไว้เพราะว่าอันตรายเกินไปทันใดนั้นโซอี้ก็ได้ยินเสียงแปลกๆอะไรบางอย่างก็เลยบอกให้ทุกคนในรถเนี่ยเงียบและก็คอยฟังเสียงประหลาดนั่นบางก็ว่าเป็นเสียงเด็กทารกบางก็ว่าไม่ใช่เสียงเด็กยูริก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบควักปืนออกมาเพื่อจะป้องกันตัวทุกคนในรถต่างก็ตกใจว่าเขาเนี่ยจะหยิบปืนขึ้นมาทำไม และต่อมาเขาเนี่ยก็อาสาจะไปสำรวจดูว่ามันคือเสียงอะไรและก็ให้ทุกคนเนี่ยรออยู่ข้างในนี้แต่ว่าคริสเนี่ยก็ดื้อแล้วก็ลงจากรถตามยูริไปพอลก็เลยอาสาจะเดินลงไปด้วยแต่คริสที่เป็นน้องชายเนี่ยก็ได้ห้ามไว้และก็ให้รออยู่บนนี้ หลังจากนั้นคริสก็เดินตามยูริไปโดยที่คนอื่นรออยู่บนรถทันใดนั้นก็มีเสียงปืนและก็ประกายไฟจากการยิงเนี่ยปรากฏขึ้นมาหลายครั้งพอลก็รีบลงจากรถทันทีแล้วก็ไปช่วยคริสที่เป็นน้องชายโดยที่คนอื่นยังอยู่ในรถ เวลาผ่านไปสักพักพอก็เห็นคนในรถเนี่ยเปิดประตูและก็ดึงตัวคริสขึ้นรถตอนนี้คริสน่ะบาดเจ็บสาหัสที่ขาเหมือนโดนอะไรไม่รู้เล่นงานแล้วก็เอาแต่พูดว่ายูริน่ะเสร็จพวกมันไปแล้ว แม้พอจะถามคริสว่าพวกนั้นน่ะคือใครแต่คริสก็บอกได้แค่ว่าพวกนั้นเพราะว่าตอนนี้เขาเนี่ยบาดเจ็บที่ขาจนไม่มีแรงพูดทันใดนั้นก็มีฝูงหมาป่าเนี่ยบุกมาโจมตีรถทุกคนในรถต่างก็ตกใจกันอย่างมากแต่เมื่อหมาป่าเข้าไปในรถไม่ได้พวกมันก็เลยถอดใจและก็เดินจากไปทันใดนั้นไฟเนี่ยก็ค่อยๆดับแบตเตอรี่ในรถเนี่ยก็หมดลงเหล่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้แต่ตื่นตระหนกอยู่ในรถกระทั่งได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นพวกเขาเนี่ยก็ตกใจอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ทำได้แค่สงบสติอารมณ์และก็อยู่ในรถเงียบๆจนรุ่งเช้า รุ่งเช้าเหล่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้คุยกันว่าจะยังไงต่อดีไมเคิลก็ได้เจอวิทยุอีกอันและก็ยกให้พอลเนี่ยติดต่อยูริแต่ก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยเขากับพอลและก็อแมนด้าก็ได้อาสาเนี่ยไปตามหาตัวยูริพยายามจะติดต่อวิทยุหาไปเรื่อยๆจนได้เจอกับศพของยูริพวกเขาก็เลยหยิบเอาสิ่งของต่างๆที่พอจะเป็นประโยชน์เนี่ยมาไม่ว่าจะเป็นที่วัดรังสีปืนและก็กระสุนแต่ว่าทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างเนี่ยเดินผ่านอยู่ด้านนอกอแมนด้าเนี่ยก็รีบไปซ่อนตัวส่วนไมเคิลกับพอลเนี่ยก็วิ่งออกไปประตูอีกทางอแมนด้าก็ได้แต่อยู่เงียบๆในห้องคนเดียวแล้วก็คอยระวังทุกฝีก้าวจนกระทั่งสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันขยับอแมนด้าก็เลยรีบวิ่งไปจากห้องเพื่อจะไปหาพอลก่อนที่พวกเขาจะปิดประตูและก็เอาปืนยิงใส่มันจนมันเนี่ยเงียบไปหลังจากนั้นพวกเขาก็หาทางหนีออกจากตึกต่อและพวกเขาก็พังประตูกระจกก่อนจะออกไปด้านนอกเพื่อจะกลับไปหาทุกคนที่อยู่บนรถและก็บอกว่าเจอยูริแล้วแต่เขาเนี่ยกลายเป็นศพพวกเขาก็เลยตัดสินใจจะต้องรีบไปจากที่นี่แต่มันน่ะก็ติดปัญหาอยู่แค่อย่างเดียวก็คือคริสอาการที่ขาเนี่ยเจ็บหนักมากจนเดินไม่ได้และทางเดียวเนี่ยก็คือจะต้องแบกเข้าไปแต่มันก็จะยิ่งถ่วงเวลาทำให้คนอื่นเนี่ยเดินทางช้าลง อแมนด้าก็เลยเปิดดูกล้องของเธอที่ถ่ายรูปและก็ซูมภาพดูก่อนจะเจอกับอะไรบางอย่างอยู่ข้างในตึกคริสกับนาตาลีเนี่ยก็ตัดสินใจจะอยู่ในรถต่อแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยไปตามคนมาช่วยพอก็ได้มอบวิทยุกับปืนให้กับทั้งสองคนเอาไว้เพื่อไว้ใช้ติดต่อและก็ป้องกันตัวกลุ่มพอลเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาคนช่วยแต่พวกเขาก็ดันเจอฝูงหมาป่าที่กำลังดมหาของกินอยู่ตรงหน้าทำให้ต้องเปลี่ยนเส้นทางแต่ว่าระดับของกัมมันตภาพรังสีเนี่ยก็แย่ลงเรื่อยๆพวกเขามีเวลาไม่มากพอก่อนจะเดินไปแล้วก็เห็นอะไรบางอย่างก็เลยไปสำรวจดูและก็เจอกับซากรถต่างๆที่ใช้งานไม่ได้แล้วพวกเขาก็เลยมองหาสายไฟเพื่อจะเอาไปเปลี่ยนให้กับรถพวกเขาแต่พวกเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าที่รถบัสเนี่ยมันมีร่องรอยการยิงกระสุนอยู่ซึ่งมันเนี่ยยิงมาจากข้างในรถและนั่นก็เป็นฝีมือของทหารยามพวกเขาน่ะแปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าเวลาเนี่ยมันมีน้อยและต่อมาพวกเขาก็ได้เจอกับสายไฟก่อนจะแจ้งให้กับคริสเนี่ยได้รู้ แต่ว่าทันใดนั้นฝูงหมาป่าเนี่ยก็ไล่พวกเขาทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องรีบวิ่งหนีก่อนจะข้ามสะพานแม่น้ำที่สภาพเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่และโซอี้ก็ก้าวพลาดจนตกลงแม่น้ำไมเคิลก็รีบกระโดดไปช่วยแล้วก็พาโซอี้เนี่ยกลับขึ้นบันไดแต่ตัวไมเคิลเนี่ยก็โดนปลาในแม่น้ำเล่นงานพวกเขาก็พากันแบกไมเคิลกลับไปที่รถระหว่างทางกลับพวกเขาเนี่ยก็ได้พูดว่ารู้อะไรเกี่ยวกับ Chernobyl บ้าง หลายคนเนี่ยเคยบอกมาว่ามันน่ะเป็นตำนานของท้องที่บ้างก็ว่าที่นี่เนี่ยไม่เคยถูกทิ้งร้างแต่แรกอยู่แล้วพวกเขาเนี่ยคิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นฝีมือของคนแน่ๆ และต่อมาอแมนด้าก็เลยบอกเล่าเรื่องภาพถ่ายที่ตนเองเนี่ยเห็นแต่เมื่อได้ยินฝูงหมาป่าเนี่ยเห่าพวกเขาก็เลยรีบเดินทางกลับไปที่รถแต่ก็พบว่ารถเนี่ยมันหายไปแล้วพวกเขาก็เลยออกตามหาตามร่องรอยเศษซากรถจนไปเจอกับซากรถนอนพลิกคว่ำอยู่แต่ว่าไม่มีคนอยู่ข้างในก่อนจะเจอกับกล้องถ่ายวิดีโอและก็มีวิดีโอเนี่ยอัดไว้อยู่พวกเขาก็เลยเปิดเล่นมันดูและก็พบว่าคริสกับนาตาลีเนี่ยประสบเจออะไรบางอย่างพวกของคริสเนี่ยถูกโจมตีด้วยอะไรบางอย่างที่มันเนี่ยมีจำนวนมากและสุดท้ายก็โดนลากรถไป กลุ่มพอลเนี่ยก็ได้แต่สงสัยว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นพอสงบสติอารมณ์ได้พวกเขาก็เลยเดินตามรอยออกตามหาตัวคริสและก็นาตาลีจนไปถึงตึกแห่งหนึ่งก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเข้าไปหาแต่ก็ไม่เจออะไรต่อมาก็เลยตัดสินใจเดินออกจากตึกแต่ว่าทันใดนั้นก็มีคนโยนเก้าอี้มาพวกเขาก็เลยรีบหันไฟฉายไปแล้วก็พบกับป้าแก่ๆที่มีผิวประหลาดเหมือนไม่ใช่คนพวกเขาเนี่ยตกใจมากก็เลยรีบวิ่งหนีตอนที่พวกเขาวิ่งหาทางออกจากตึกก็ได้เจอกับนาตาลีพอก็เลยถามเธอว่าน้องชายของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่เธอเนี่ยก็บอกว่ามีคนจับตัวคริสไปและต่อมาไมเคิลกับโซอี้ก็เจอด่านตรวจอีกจุดในแผนที่และก็เสนอให้ไปที่นั่นเพื่อจะหาคนช่วยแต่พอลเนี่ยจะไม่ทิ้งคริสไปไหนแล้วก็ไม่สามารถจะยอมรับได้ว่าน้องชายตัวเองเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก่อนที่เขาเนี่ยจะคลุ้มคลั่งและก็หยิบปืนขึ้นมาไมเคิลก็เลยรีบแย่งปืนจากพอลและก็ขอร้องให้ทุกคนเนี่ยไปกันได้แล้วแต่พอนั้นก็อารมณ์เสียและก็ไม่เอาด้วยก่อนที่เขาจะไปหาน้องชายแต่ก็ถูกอแมนด้าเนี่ยกล่อมให้มาด้วยกันพอลน่ะมีทางเลือกไม่มากก็เลยต้องไปกับทุกคน พวกเขาเนี่ยก็วิ่งไปตามแผนที่แต่ว่าแผนที่เนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่เพราะมันเนี่ยพาไปทางตันพวกเขาก็เลยตรวจจับได้ว่ากัมมันตรังสีเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโซอี้ก็เลยบอกให้ไปทางอื่นแต่ว่าทันใดนั้นอแมนดาก็สังเกตเห็นเงาเด็กเนี่ยยืนหันหลังอยู่พวกเขาก็เลยพยายามจะค่อยๆเดินไปคุยกับเด็กแต่ก็มีแค่นาตาลีเท่านั้นที่เหนื่อยและก็นั่งพักตรงบันไดโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคนเนี่ยยืนมองจากชั้นล่างตรงบันไดและก็ลากตัวเธอไปพวกเขาเนี่ยก็เลยรีบไปช่วยแต่พอหันกลับมาอีกทีเด็กเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วก่อนทั้งหมดเนี่ยจะลงไปชั้นล่างแล้วก็มองหาพร้อมกับคอยฟังเสียงจนได้ยินเสียงกรีดของนาตาลีที่ดังลั่นขึ้นมาพวกเขาเนี่ยก็เลยเดินไปตามเสียงและก็เจอกับศพของยามที่ถูกมัดห้อยหัวอยู่ก่อนจะเดินหาตัวของนาตาลีต่อพอมาถึงจุดที่มีเสียงก็ไม่เจอกับใครพวกเขาก็เลยยืนฟังเสียงกันอยู่เงียบๆจนเจอกับคนประหลาดที่โผล่มาก่อนจะพากันวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวแต่พวกนั้นเนี่ยมันก็ตามมาเรื่อยๆแม้ไมเคิลเนี่ยจะยิงปืนใส่มันแต่ก็ไม่สะเทือนเลยต่อมาทั้งหมดก็เข้าไปในตึกแห่งหนึ่งแต่พวกคนประหลาดเนี่ยก็พยายามจะพังเข้ามาให้ได้ก่อนที่พวกเขาจะลงไปใต้ดินแล้วก็วิ่งลงไปเรื่อยๆแต่พวกนั้นเนี่ยก็ตามมาไม่หยุดพวกเขาก็เลยพยายามจะเปิดประตูให้มันได้มากที่สุดเพื่อให้ไมเคิลที่ตามหลังมาเนี่ยเข้ามาได้แต่ก็โดนพวกนั้นเนี่ยจับไปฆ่าทิ้งซะก่อนและประตูเนี่ยก็ปิดลง โซอี้เนี่ยเสียใจอย่างมากกับการตายของไมเคิลแต่พวกเขาก็ต้องเดินหน้าต่อและก็เดินตามทางมาเรื่อยๆจนมาเจอกับห้องพยาบาลหรืออะไรสักอย่างแล้วก็อยู่ๆไฟฉายเนี่ยก็เกิดติดๆดับๆแต่พวกเขาก็ต้องเดินหน้าต่อไปจนไปโผล่ที่แห่งหนึ่งและก็เจอกับแหวนของคริสที่ขอนาตาลีเนี่ยแต่งงานซึ่งมันน่ะตกอยู่ที่พื้นพอก็เลยรีบวิ่งไปเพื่อจะเก็บแหวนแล้วก็มีความสงสัยว่าคนที่นอนอยู่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นคริสก็เลยไปแตะตัวแต่ว่าสิ่งที่หันมาเนี่ยก็คือตัวประหลาดที่เป็นตัวเดียวกันกับที่ตามล่าพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ตกใจและก็รีบวิ่งหนีต่อพวกเขาปีนบันไดขึ้นไปแต่ว่าโซอี้ก็ถูกตัวประหลาดเนี่ยจับลากลงไปก่อนจะถูกมันเนี่ยจับกินตอนนี้ก็เหลือแค่พอลและก็อแมนดาพวกเขาก็วิ่งไปต่อเพื่อจะหาทางออกพอลเนี่ยก็เลยโทษตัวเองที่พาทุกคนมาที่ Chernobyl แต่อแมนดาเนี่ยก็พยายามจะปลอบใจว่ายังหาตัวพวกเขาได้แต่พอมาถึงจุดที่มีกัมมันตภาพรังสีเยอะๆอย่างเตาปฏิกรณ์พวกเขาก็เริ่มมองไม่เห็นและก็เจ็บแสบบนผิวหนังก่อนจะรีบวิ่งออกจากจุดนั้นเพราะว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปเนี่ยตายแง่ๆทั้งสองคนเนี่ยก็เดินไปเดินมาแล้วก็เจอกับศพของโซอี้อแมนดาเนี่ยก็เศร้าเสียใจมากแต่พอลเนี่ยก็มาปลอบแล้วก็บอกให้เดินหน้าต่อพวกเขาถูกตัวประหลาดล้อมไว้หมดแล้วทั้งหน้าแล้วก็หลังก็เลยพยายามจะขัดขืนแล้วก็ต่อสู้พร้อมกับวิ่งหนีออกจากตึกจนเจอกับทางออกแล้วก็เจอกับกองกำลังทหารรัสเซียซึ่งพวกเขาเนี่ยบอกให้ทั้งสองคนหมอบลงแต่ก็มีแค่พอลที่ตาเนี่ยมองไม่เห็นเพราะผลจากกัมมันตภาพรังสีแล้วก็โดนพวกทหารรัสเซียเนี่ยยิงตาย รอดมาแค่อแมนด้าคนเดียวเธอน่ะมองดูพอลตายต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ถูกทหารรัสเซียพาตัวไปจนไปอยู่ในมือของหมอหมอเนี่ยก็ได้บอกว่ากลุ่มคนแปลกๆที่เห็นกันน่ะก็คือผู้ป่วยกัมมันตภาพรังสีที่หนีออกมาซึ่งตอนนี้ก็จับตัวพวกเขากลับมาหมดแล้วหมอก็เลยเข็นอแมนด้าเนี่ยไป และก็เนื่องด้วยที่อแมนด้าเนี่ยเห็นตัวประหลาดนั่น พวกหมอเนี่ยก็คงปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ ก็เลยจับอแมนด้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องกักขัง ที่เป็นห้องเดียวกับขังพวกตัวประหลาด ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ป่วยกัมมันตรังสี และสุดท้ายเธอเนี่ยก็โดนพวกนั้นฆ่าในห้องขังจนตาย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต้องบอกว่าพระเอกของเรื่องนี้ก็คือสถานที่ถ่ายทำนะครับ เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยเลือกได้เหมาะมาก เนื่องจากพวกเขาเนี่ยไม่สามารถจะไปถ่ายที่จริงได้ ก็เลยจะต้องไปถ่ายทำที่ฮังการีและก็เซอร์เบีย แล้วก็เลือกโซนที่มันมีบรรยากาศที่ใกล้เคียง ยอมรับนะฮะว่าดูหลอนใช้ได้เลย พวกตึกราบ้านช่องแล้วก็ของพังๆเนี่ยมันดูชวนน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ตอนกลางวันเนี่ยก็ว่าหลอนแล้วนะฮะ กลางคืนเนี่ยก็หลอนกว่าเดิมอีก คือบรรยากาศมันได้จริงๆนะฮะ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็พอจะเดาได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็เบาๆ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยก็จัดเต็มที่เลย ถือว่าเป็นหนังสยองที่ดูได้นะครับ แบบสยองเกินบรรยายอ่ะ มันดูสวย ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็แฝงไปด้วยความลับ แล้วก็ความน่าสะพรึงกลัว แต่ก็น่าเสียดายนะฮะที่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปเพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะฮะได้ไป ห้าจุดศูนย์ คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ